ดอกเดซี่เหมาะกับสีไหนสวยสุด น้องว่าชมพูนะ มะไม่ค่อยทำวุ้นนอกจากมีคนสั่ง
เตรียมถ้วยน้ำจิ้มขนาด 2 ออนซ์
สีที่ 1 มาแล้ว ใส่ถ้วยปิดฝาพร้อมส่ง
ยังจ้า ยังมีดอกอื่นหลาว ใจเย็นๆ ค่ะ สีนี้ล่ะคะ สวยไหม การทำวุ้นค่ะ มันจะสนุกตอนที่เราแกะนี่แหละค่ะ มันจะต้องลุ้นว่าเป็นยังไง สีไหนสวยสุด การผสมสี แม้ว่าจะมีต้นแบบ แต่ผสมเป็นดอกที่สอง สีไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ด้วยปริมาณของกะทิ แล้วก็ด้วยสีผสมอาหาร เลยทำให้ไม่เท่าเดิมค่ะ ส่วนพิมพ์วุ้นนะคะ อยู่ในตะกร้า สั่งจากร้านนี้ค่ะ ราคาไม่แรง เอามาทำได้ทั้งวุ้น ทำขนมชั้น แล้วก็ขนมอื่นๆ ได้เลยนะจ๊ะ ตัดสินใจได้ยังคะว่าดอกไหนสวยสุด แพ็คใส่พันนี้ แล้วก็ไปใส่กล่องอีกทีนึงค่ะ จะหิ้วไปเป็นของฝากหรือว่าจะทานเอง มันดูสะอาดดูเรียบร้อย พอจะไหวไหมคะ บางคนมองว่าแพง แต่มะมองที่คุณค่านะคะ เขาขายกล่องละ 10 บาท ได้เยอะกว่านี้ มันก็อยู่ที่คุณค่าค่ะ ว่าคุณจะนำไปฝากใคร ถ้าเขาได้เห็นลักษณะแบบเนี้ย มันจะรู้สึกยังไง คุณค่าและโอกาสเลยสำคัญค่ะ